สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านรุ่งเรืองยศค้าไม้นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำบ้าน สำเร็จรูปบ้านน็อคดาวน์นะครับพร้อมจำหน่ายนะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ หนึ่งหลังนะฮะ โอเคด้านข้างเนี่ยก็จะทำการดีดยกสูงขึ้นนะครับเป็นอีกหลังหนึ่งแต่เราจะมาแนะนำหลังนี้นะครับผมหลังนี้ทรงมะนิลานะฮะ ทรงมะนิลาระยะของตัวบ้านนะครับ ระยะของตัวตัวเรือนนะครับห้องจากระยะเสาด้านนี้ถึงเสาด้านนี้สามเมตรนะครับ แล้วก็ระยะจากเสาด้านนี้ มาถึงขอบระเบียงด้านนี้อีกสามเมตรนะครับผม ก็เป็นหกเมตรนะครับหกคูณหกนะครับบ้านหลังนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาดูโดยรอบกันก่อนนะครับ หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องตาช้างนะครับหลังคาเป็นของ เอส ซี จี นะครับหนา หกมิลนะครับผมหลังคานี้หนามากครับผม ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเนาะ แล้วก็มันมีสองห้องห้องนอนด้านนี้กับห้องนอนอีกด้านหนึ่งคือด้านหลังนะครับหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างช่องยาวๆนะครับโปร่งเลย รอบตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ด้านข้างก่อนเนาะ นะครับ นะครับตัวบ้าน นะครับตัวนี้จะมีสายสายเมนนะครับต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถจ้ำ ต่อเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับเสาจะเป็นเสาหน้าใหญ่ๆนะครับผมเป็นเสาหน้าหกนิ้ว หน้าใหญ่นะครับเสาไม้แดงหน้าหกนิ้วนะครับ ส่วนคานบ้านนะครับคานบ้านสังเกตดูนะครับจะยาวตลอดเลยนะครับไม่มีต่อนะครับจะวางคานคู่นะครับ นี่ฮะไม่มีต่อเลยนะครับวางคู่ประกบคู่นะครับผม ตรงนะครับส่วนนี้เขาเรียกว่าตรงส่วนที่รับตัวพื้นนะครับจะเป็นหน้าห้านะครับหน้าใหญ่เลยเนาะ ครับวางถี่มากนะครับสี่สิบเซนตัวหนึ่งนะครับทุกตัวเลย แน่นหนามั่นคงแน่นอนนะครับทางร้านเราทำแบบมั่นคง แน่นหนาแน่นอนนะครับแต่ผมจะพามาดูตัวรอบบ้านก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไง ฝาด้านนอกเป็นฝาไม้นะครับ ฝาไม้ทั้งหมดเลยหน้าต่างก็เป็นไม้ นะครับที่สำคัญคือกระจกตัวนี้เป็นกระจกไม่ใช่สีชานะจะเป็นสีเขียวอมเขียวนะครับใสเขียวเขาเรียกใสเขียวความหนาตั้งห้ามิลนะครับซึ่งพิเศษกว่าพวกกระจกกระจกแบบนี้นะครับกระจกแบบนี้จะเป็นเป็นเป็นกระจกสีชาแค่สามมิลนะครับตัวนี้แพงกว่าแข็งแรงกว่านะ เนี่ยครับ ก็คือทำพิเศษให้ลูกค้าประตูด้านนี้คือประตูด้านหลังบ้านนะครับประตูออกไปเพื่อที่จะเป็นการต่อเติม ครัวหรือต่อเติมเป็นส่วนอื่นของตัวบ้านได้อีกนะครับประตูด้านนี้คือด้านหลังบ้าน โอเคเรามาดูรอบๆกันนะครับ เนี่ยนะครับ ฝ้าเพดานก็เป็นฝ้าไม้หมดเลยเนาะ ฉลุตัวนี้ก็จะเป็นไม้สักนะครับ เขาเรียกว่าฉลุฉลุเชิงชายตัวนี้เป็นไม้เป็นไม้สักนะครับ โอเคเป็นที่นั่งที่นั่งเป็นไม้เต็งนะครับ แข็งแรงแน่นหนานะครับ มานั่งข้างๆ โอเค นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวในบ้านเนาะ ว่าเป็นยังไง โดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้อ่า สวยนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวในบ้านกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไง เนี่ย พื้นนะครับพื้นจะเป็นไม้เต็งไม้แดงนะ พื้น พอเปิดประตูออกมาก็จะเป็น มานั่งก่อนนะครับตัวนี้เป็นมานั่ง มานั่งระยะตัวนี้มาประมาณ สามเมตรนะครับเนี่ยสามเมตร สามเมตรด้านนี้ก็คือสามเมตรเหมือนกันนะครับผมพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลย ด้านนี้ครับ แล้วด้านบนด้านบนผมติดหลอดไฟให้เลยนะครับสามารถใช้งานได้เลยหลอดไฟ เนี่ยนะครับมีปลั๊กสวิตช์อยู่ตรงนี้เลย ในสวิตช์ไฟนะครับเรียบร้อยแล้วปลั๊กก็ต่อเป็นปลั๊กกันดูดให้นะครับ เป็นปลั๊กแบบมีสายดินให้นะฮะเป็นปลั๊กสามรู นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวดูด้านนี้กันก่อนเนาะ ด้านนี้ถามว่าเป็นห้องอะไรด้านนี้จะประยุกต์เป็นห้องครัวได้นะครับด้านนี้เป็นห้องครัวได้ เราอาจจะมีโต๊ะ ซิงค์ล้างจานเนี่ยทำต่อเติมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีปลั๊กให้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ อ่าเข้ามานี่คือประตูด้านหลังนะครับที่เราบอกเมื่อกี้เป็นประตูเปิดไป ข้างนอกนะครับเพื่อที่จะต่อเติมได้ต่อเติมเป็นตัวบ้านได้ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ นะครับเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้จะทำเป็นห้องน้ำเดี๋ยวไปปูกระเบื้องเอานะครับตรงนี้ เป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำเนี่ยมี สาย สายไฟนะครับสายไฟทำน้ำอุ่นอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยแล้วก็มีสายเนี่ยติดไปติดหลอดไฟได้นะครับตรงนี้ โอเคตรงนี้ก็มีสวิตช์ปิดเปิดให้เรียบร้อยครับ อ่าห้องเดี๋ยวมาดูห้องแรกกันก่อนเนาะ ห้องแรกห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผม เนี่ยครับห้องนอนห้องที่หนึ่ง สวยงามมากนะครับ สวยนะครับ สวยใสสะอาดตามากครับผม เนี่ยครับฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับเอาโหงวเฮ้งนะครับ สวยนะครับฝ้าหลุมหน้าต่างก็เป็นแบบหน้าต่างยาวๆเลยนะครับหน้าต่างโล่งเนาะ โล่งมากนะครับหน้าต่างชุดนี้ นะครับ สูงนะครับ ผมทำหน้าต่างขนาดสูงเพื่อที่จะอ่าไม่ให้มันทึบนะครับตัวบ้าน ตัวนี้ก็เป็นสายสายที่ห้อยออกมาตัวนี้เป็นสายที่สามารถต่อเป็นสายแอร์ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นดาวไลท์นะฮะดาวไลท์มันจะมีสี่จุดนะครับผม สี่จุดของตัวบ้านนะครับแล้วตัวนี้อีกจุดหนึ่งเนาะครับ เนี่ยครับพื้นบ้านสวยนะครับผมพื้นไม่เต็งเนาะ แต่พื้นยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับฝุ่นเกาะนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ นะครับอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยครับ นะอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเปิดเข้าไป ความพิเศษก็คือผมใส่หลอดไฟให้แล้วนะครับเนี่ยฮะ หลังก่อนๆไม่มีหลอดไฟให้นะแต่หลังนี้ผมใส่ให้พิเศษแล้วก็มีสายแอร์ให้ด้วยนะครับตรงนี้ บ้านในห้องนี้จะเป็นสีม่วงๆนะครับม่วงอม เนี่ยเป็นม่วงแบบใสนะครับแล้วก็มีตู้โหลดนะครับความพิเศษของตู้โหลดตัวนี้นะครับผมขอแนะนำนิดนึง อาจะมีจะมีตัวกันดูดนะครับ บ้านนะถ้าเกิดว่าไม่มีตัวกันดูดตัวนี้นะครับมันจะขอเลขที่บ้านไม่ได้แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟช็อตอะไรเงี้ยมันจะเช็คลำบากนะครับแล้วก็ลูกย่อยก็จะมีหลายตัวซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะแยกเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นแอร์นะครับเป็นปลั๊กเป็นสวิตช์นะฮะ แยกขาดจากกันนะครับผมเพื่อง่ายกับการซ่อมแซมแล้วก็มีสายไฟนะครับสายดินนะครับต่อลงมาข้างล่างนะครับจะมีห้อยสายดินลงไปข้างล่างด้วยนะครับ นะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับกว้างนะครับสามคูณสามเมตรห้องนอนเนี่ยนะครับผม หลังเนี้ยผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับผม เอ่อเชื่อว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ลูกค้ามาดูก็ ก็ไม่นานนะครับทรงนี้มันจะขายง่ายอยู่แต่ทีเนี้ยผมออยากแนะนำนะครับตัวเนี้ยที่สำคัญคือกระจกตัวนี้หนามากนะครับหนาห้ามิลเป็นเขียวใสหนาห้ามิลนะครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าผมขายในราคาเดิมนะครับบ้านหลังนี้ผมยังคงขายในราคาเดิมอยู่นะครับ นะครับคิดว่าเป็นโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าไปนะครับ บานไม้พวกนี้ถ้าถามว่าทำจากไม้อะไร ทำจากบ้านไม้เรือนเก่านะครับไม้จำพวกไม้ เนื้อแข็งนะครับไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่พวกนี้นะครับจะคัดไม้เนื้อแข็งจากบ้านเรือนเก่านะครับเอามาทำนะฮะ โอเค ส่วนด้านนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงด้านนี้จะเป็น จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเนาะ ตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับเนี่ยมันจะเลื่อนได้นะครับเลื่อนปิดเปิดได้เนาะ โอเคถ้าสนใจยังไงรีบติดต่อมาแล้วกันนะครับผมผมขายให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ